เขามองว่าโอ้เยนนี่คือมันจะไม่มีอะไรมาขวางอีกแล้วทางการไม่มีการกล้าเข้ามา เข้ามาแทรกแซงเพราะรอบที่แล้วใช้เงินไปกว่าเจ็ดแสนกว่าล้านบาทเลยนะฮะ
ค่ะ อืม
ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำมากคือไม่ช่วยเลยเลยแต่ว่าถ้าสมมติในทางตรงข้ามก็คือเฮ้ยในวินาทีนี้มันต้องแทรกแซงแล้วเนี่ยคืนนี้มันจะรู้ทันที
ครับ
อ่า
ดอลลาร์ก็จะชะลอการแข็งแล้วก็อ่อน มันก็จะดีต่อหุ้นในสัปดาห์หน้าแต่น่าเฝ้ามากเลยนะเรื่องค่าเงินเยนสัปดาห์หน้ากลายเป็นว่าเราก็อาจจะลงได้ครับพี่เอก
ค่ะ ค่ะ
อืมอืมอืม
อืม
เราอาจจะลงไม่ได้เยอะนะแต่ว่าหุ้น
อืม
ค่ะ
อเมริกาน่าจะกลับมาลงเร็วอีกรอบนึงซึ่งผมก็ไม่ได้อยากให้เป็นแบบนั้นจะมีเรื่องที่น่าติดตามอะครับก็คือเรื่องของค่าเงินเยน
ค่ะ
เป็นยังไง
อ่าค่ะ
นะครับค่าเงินเยนตอนนี้มันไปหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด เยนต่อดอลลาร์แล้ว
โอ้โหค่ะ
ใช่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 จะจะ
ครับพี่เอกนะครับ
ตอนนี้คิด
ก็แบบ
เทคภาพขึ้นไหมคุณคุณประกิตจะ
เป็น
ตอนนี้มันเป็นหนึ่งร้อย
เทคขึ้น
ค่ะ
ห้าสิบเอ็ดถ้าเทียบเป็นเงินบาทก็โอ้โห
ยี่สิบห้า
ทีนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยโอ้โหมันดูเหมือน เขื่อนแตกนะครับ
อืม ค่ะ
แต่ที่เขื่อนแตกก็เพราะว่าตลอดทั้งสัปดาห์เนี่ยบรรดาพวกเทรดเดอร์ค่าเงินทั้งหลายเนี่ยเขานิ่งกันเขาอยู่นิ่งๆกัน
เออ ครับ อืม
อ่าค่ะ
เพื่ออยู่นิ่งๆที่บริเวณหนึ่งร้อยห้าสิบเยนต่อดอลลาร์เพราะว่าเขาเฝ้ารอว่าที่บริเวณนี้ควรต้องมีการแทรกแซงนะจากนั้นอย่าอย่าผลีผลาม
อ่า ค่ะ
แต่ดูเหมือนว่าพอมันไม่มีการแทรกแซงแล้วความอดทนอดกลั้นก็หมดลง
อืม
อ่า
ก็กลายเป็นเทขายเยนแล้วก็ แห่กันซื้อดอลลาร์กันอีกระลอกหนึ่ง
ครับ
อ๋อค่ะ
ครับอันนี้ก็น่าสนใจว่าเขื่อนแตกครั้งนี้เนี่ยจะมีใครมาอุด เขื่อนไหมถ้ามันมีการอุดเขื่อนเช่น
อืม
ทางการญี่ปุ่นคือมันมันมองได้สองแง่เลยนะครับว่า คือมันพอมันแตกกันแบบนี้แล้วเนี่ยวินาศแล้วนะครับมันเหมือนแบบถ้าไม่ทำอะไรเลยเนี่ยมันจะทะลักเดือดมากกว่านี้เยนจะยิ่งอ่อนค่ากว่านี้ยวบยาบนะครับ
ค่ะ
ครับ
ทางการเขาจะมีการ action ไหม ซึ่งมันต้องคือณณตอนนี้แหละแต่ action ไม่ action คือคุณจะได้รู้กันภายในวันนี้แต่ถ้าถ้าไม่ action ก็คือเตรียมทำใจได้เลยว่าดอลลาร์จะแข็งค่ายาวๆนั่นหมายความว่า
อืม
อ่าค่ะ
ก็จะเป็นการบีบตลาดทุนนะครับสินทรัพย์เสี่ยง ในระยะนี้ต่อไปก็คือจะขึ้นยากแล้ว เพราะว่าเงินมันก็จะแห่กันไปเก็งดอลลาร์กันอย่างเต็มที่เลย
อืม
อืม
ยิ่งยิ่งน่ากลัวอีกรอบนี้เพราะว่าเขามองว่าโอ้เยนนี่คือมันจะไม่มีอะไรมาขวางอีกแล้วทางการไม่มีการกล้าเข้ามา
ครับ
เข้ามาแทรกแซงเพราะรอบที่แล้วใช้เงินไปกว่าเจ็ดแสนกว่าล้านบาทเลยนะฮะ
ค่ะ อืม
ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำมากคือไม่ช่วยเลยเลยแต่ว่าถ้าสมมติในทางตรงข้ามก็คือเฮ้ยในวินาทีนี้มันต้องแทรกแซงแล้วเนี่ยคืนนี้มันจะรู้ทันที
ครับ
อ่าค่ะ
ดอลลาร์ก็จะชะลอการแข็งแล้วก็อ่อน มันก็จะดีต่อหุ้นในสัปดาห์หน้าแต่น่าเฝ้ามากเลยนะเรื่องค่าเงินเยนสัปดาห์หน้ากลายเป็นว่าเราก็อาจจะลงได้ครับพี่เอก
ค่ะ ค่ะ
อืมอืมอืม
อืม
เราอาจจะลงไม่ได้เยอะนะแต่ว่าหุ้น
อืม
ค่ะ
อเมริกาน่าจะกลับมาลงเร็วอีกรอบนึงซึ่งผมก็ไม่ได้อยากให้เป็นแบบนั้นคือถ้าตัดเรื่องประเด็นค่าเงินเนี่ยในความเป็นจริงว่าสัปดาห์หน้ามันน่าจะต้องขึ้นต่อ เพราะว่าสัปดาห์หน้ามีการรายงานงบของบรรดาพวก
อืม
Big Tech นะครับ
ครับ
อืม
พวก Apple Alphabet นะครับ Google Amazon Microsoft พวกนี้มันมันมีแนวโน้มดี
ครับ
มีแนวโน้มที่ออกออกออกมาดีแล้วก็มีเรื่องการรายงานตัวเลข จี ดี พี อเมริกาด้วยซึ่งโทนก็น่าจะออกมาเป็นบวก คิว โอ คิว ก็เป็นการ
อืม
เอ่อล้มเรื่อง recession ไปชั่วคราวก็เป็น
อืมค่ะ
อืม
ไปเริ่มนับหนึ่งใหม่ตอน จี ดี พี ไตรมาสสี่บรรยากาศมันค่อนข้างดีอ่ะมันควรต้องไปต่อแล้วก็ถ้ามองกันที่หุ้นไทยเองอะครับ ถ้าสมมติดอลลาร์มันชะลอการแข็งนะครับเราเริ่มอ่อนเนี่ยหุ้นไทยสัปดาห์หน้าจะมีโอกาสแข็งค่าแบบปีๆเนี่ยสูงมากเพราะว่ามันมีการรายงานตัวเลขการค้ากับรายงานตัวเลขดุลบัญชีเดินสะพัดของ
อืม ค่ะ
แบงก์ชาติ
อืม
แล้วมันมีแนวโน้มว่าดุลบัญชีเดินสะพัดเราต้อง ลดการขาดดุลก็คือขาดดุลน้อยลงนะครับเริ่มสภาพที่ดีขึ้นบาทมันก็เลยมีลุ้นน่าจะแข็งไง
ครับ
แต่ถ้าเขื่อนมันแตกเราไม่อุด วันนี้
อืม
เรื่องใหญ่เลย
ถ้าสมมติว่าเขาตัดสินใจไว้อุดกันนะฮะ
ค่ะ
โอ้เราก็เราก็คงหวังไม่ได้อะว่าบาทจะแข็งเพราะว่ามันจะกลายเป็นกระแสว่า โอ้ดอลลาร์ตอนนี้ยังไงก็ต้องดอลลาร์แม้ว่ามันจะแพงแล้วมันก็จะแพงขึ้นไปได้อีก นะครับ
ครับ
อืมค่ะ
มันจะอยู่กันไม่ได้แบบนี้
ครับ
อ่าค่ะ
และตลาดเงินมันจะป่วนมากถ้าเกิดไม่ไม่อุดณตอนนี้ไม่แทรกแซงตอนนี้ผมก็เลยยังเชื่อว่าเขาจะแทรกแซงนะครับ
ค่ะ
อืมอืม
แล้วก็ญี่ปุ่นก็มีศักยภาพที่จะแทรกแซงได้เงินยังเหลือหน้าตักอยู่เยอะไม่ว่าจะเป็น เงินสดดอลลาร์ที่ตัวเองมีอยู่ในมือเนี่ยนะครับในการเคลื่อนไหวระหว่างธนาคารกลางด้วยกันก็ยังมีอยู่ในมือประมาณแสนล้านเหรียญนะครับแล้วก็ยังมีถือพันธบัตรรัฐบาลอเมริกาอีกราวๆประมาณ
อือฮึ
หนึ่งจุดสอง ล้านล้านเหรียญ อย่างเงี้ยครับก็
อืม
มันมันยังมีกำลังในการแทรกแซงอ่ะผมก็ได้แต่หวังว่าเขาจะทำถ้าไม่ทำ มันมันจะระเบิดมากเลยคืนนี้